วันที่ 5 มิถุนายนนี้เป็นวันสิ่งแวดล้อมโลกนะคะ ซึ่งพวกเราเองก็รู้กันอยู่แล้วว่าโลกเราปัจจุบันอยู่ในภาวะโลกร้อน เพราะฉะนั้นคำขวัญของวันสิ่งแวดล้อมโลกปีนี้เลยมุ่งเน้นไปในเรื่องของการที่จะช่วยกันหยุดยั้งภาวะโลกร้อน คำขวัญวันสิ่งแวดล้อมโลกก็คือ คุณคือพลังที่จะช่วยหยุดยั้งภาวะโลกร้อน เทศบาลนครพิษณุโลกเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งหน่วยงานหนึ่งที่มีหน้าที่ดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วย และเราก็เคยทำเรื่องของ ลดโลกร้อนมาก่อน เพราะฉะนั้นในวันสิ่งแวดล้อมโลกในวันที่ 5 เนี่ย แต่เราจัดงานวันที่ 6 เราก็เชิญชวนหน่วยงานทั้งหมด 10 กว่าหน่วยงานนะคะ ซึ่งเป็นเครือข่ายด้านสิ่งแวดล้อมกัน มาจัดวันสิ่งแวดล้อมโลกกัน กิจกรรมทั้งหมดที่จะจัดเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเรื่องของการเอาขยะมาแลกของ มีกิจกรรมปลูกจิตสำนึก การเดินรณรงค์นะคะ แล้วก็การปลูกต้นไม้ กิจกรรมทุกอย่างที่แต่ละหน่วยงานเอามาจัดนิทรรศการเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมที่ล้วนแล้วแต่ ช่วยทำให้โลกของเราเนี่ยเย็นลง ก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะคะในวันที่ 6 มิถุนายนนี้ ซึ่งทางเทศบาลและหน่วยงานอีกหลายหน่วยงานได้จัดกันขึ้น เพื่อเป็นวันสิ่งแวดล้อมโลกเนี่ยเราจัดกิจกรรมกันที่สวนชมน่าน ก็จะมีเอาโครงการเอาขยะมาแลกเสื้อนะคะ มีดนตรีมีการแสดงต่างๆมากมาย ก็ขอเชิญมาร่วมวันสิ่งแวดล้อมโลกกับเรานะคะ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเราจะช่วยกันลดภาวะโลกร้อนได้อย่างไร